จ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งอันต้นเกาลัด หรือว่าทางอีสานเราก็เอิ้นว่าบักกอเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ต้นมันเป็นจั่งซี้ละ บาดนี้ก็สิพามาเบิ่งผลมัน นี่ค่ะ เห็นบ่จ้ะ นี่จ้ะ จั่งซี้พร้อมเก็บแล้วเด้อจ้ะ เอาไปคั่วได้เลยนี่ ถ้าให้เพิ่นตกลงมาแล้วก็เอาไปคั่วได้เลย ผลพลอยได้จากการมาเบิ่งบักเกาลัดจ้ะ มาเบิ่งเห็ดจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะดอกเห็ด เห็ดตับเต่าจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดตับเต่า พาพี่พาน้องมาเบิ่งเห็ดตับเต่า ไผคิดอยากกินแกงจ้ะ เบิ่งไว้ซะก่อน มันออกหลายอยู่ พู้นทางใต้ทางพู้น นี่จ้ะ เห็นบ่น้อ ใบไม้บังซะบ่ กะส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะ